อร่อยที่สุดในประเทศไทยอันนี้เป็นปูก้อนผัดผงกะหรี่นะคะคุณผู้ชมเนี่ย ปูก้อนผัดผงกะหรี่ อร่อยมาก เอาผัดมาอร่อยมาก กินกับข้าวหอมมะลิอร่อยมาก เขาจะเปิด4 โมงเย็นไม่เอาค่ะ ไม่เอาไม่เอา จะเปิดตั้งแต่4 โมงเย็น ถึงเที่ยงคืน อยู่ตรงเนี้ย สะพานปิ่นเกล้าเนี่ย มีที่จอดรถ เปิดขายตอนเย็น ไม่เอาค่ะ เขาทำผัดปูผัดผงกะหรี่อร่อยมาก สุดยอดเลย อร่อยที่สุดในประเทศไทย ปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟ ตอนนี้ท้องฟ้าครึ้มๆนะ วันนี้คุณแม่ว่าจะพาไปถ่าย สืบสันดานเนาะที่เขาใหญ่อ่ะที่เป็นรีสอร์ท แล้วก็ขับรถไปถึงนู่นน่ะรังสิตปทุม เขาแวะซื้อสีจะไปทาพื้นบ้านไง ชีพหายไปรอมันผสมสีเสียเวลาชั่วโมงหนึ่ง อ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า <laughs> ค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็เลยแบบ ไปไม่ทันแล้วเพราะว่า เดี๋ยวไปตรงนั้นมืดใช่ไหมฟ้ามืดถ่ายก็ไม่สวยละ เพราะว่าตอนนี้ สืบสันดานกระแสมันแรงใช่ไหมแม่ก็เลยต้อง ไปตามกระแสพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไง นี่ส่วนคุณผู้ชม ส่วนกระทะร้อน เนี่ย อันนี้พลาดไม่ได้มาแล้วต้องสั่ง เนี่ยแล้วก็กินกับอันนี้น้ำจิ้มอันนี้นะคะ เนี่ยร้อนๆแบบนี้เลยส่วนกระทะร้อน อันนี้เขาจะเป็นแบบ ว่า ไม่อย่างกรอบแบบหนึบๆบางคนเขาจะชอบกินแบบหนึบๆแบบเนี้ย อร่อยมาก ในประเทศไทยก็มีเจ้าเนี่ยอร่อยที่สุดในประเทศไทยละ เขาขายดีมากเนี่ยคนมาเต็มเลย มากันเป็นครอบครัว อร่อยที่สุดในประเทศไทยเจ้านี้
อันนี้ปลาหม้อไฟจ้ะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา มีไส้มีพุงหรือเปล่า
มีครับ มีไส้มีพุงมี
ถ้วยเนี่ยไปเลย จุดไอ้นั้นกัน คุณผู้ชมร้านนี้ก็คือ กระเพาะปลา โอ้โห นี่ตั้งนี้อันนี้เอาไปแต่ก็ ไว้ระวังหกลูก กระเพาะปลาปูก้อนน้ำแดง เจ้านี้อร่อยที่สุดในโลกแล้วไม่มีใครเทียบได้เท่ากับ ที่นี่เลย ถ้าอันไหนที่แม่มากินซ้ำอ่ะแปลว่าอร่อยที่สุดในโลก เป็นร้านที่อร่อยที่สุดในโลกแล้ว นี่คุณผู้ชม ไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่แหละที่นี่ที่สุดในโลกแล้ว เนี่ยอร่อยมาก เป็นกระเพาะปลาน้ำแดงที่อร่อยที่สุดในโลก สุดยอดเลยคุณผู้ชมดูเนี่ย เป็นก้าวหัวปลาหม้อไฟมาเลย เนี่ยเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงที่อร่อยที่สุดในโลก เนี่ยดูไข่ตุ๋นสิคะคุณผู้ชมดู ร้านนี้ไม่เคยเล่นต้องเข้า อร่อยมาก อร่อยมาก สะใจคุณแม่มันร้อนไง ร้อนจริงๆ เอาเนี่ยออกไปจะได้ ไม่งั้นถ่ายไม่เห็นไง คนดูมันจะไม่แชร์ คุณผู้ชมดูสิคะ น่ากินที่สุดในโลกเลยไข่ตุ๋นทรงเครื่องหม้อไฟ นี่เป็นแก้วหัวปลาหม้อไฟ อร่อย อร่อยที่สุดในโลก อร่อยมาก โอ้ยอร่อยมาก นี่คุณผู้ชมดูแต่เนี่ย กุ้งตัวใหญ่ๆเลยหูหม้อไฟ เดี๋ยวนี้เราจะหาร้านอาหารที่เป็นแบบนี้หายากมาก มันไม่ค่อยมีคนทำขายไงเพราะมันทำยากที่จะอร่อยแบบเนี้ย นี่ร้านนี้นะคะคุณผู้ชม หัวปลาหม้อไฟ นี่ มีใส่พุงมาหรือเปล่า พุงกับไข่ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีพุงกับไข่เลยลูก เอาพุงกับไข่มาเติม
ได้ค่ะได้
พุงกับไข่อ่ะไม่มีพุงเลย นี่คุณผู้ชมดูเด็ด โอ้โหสุดยอด เนี่ย เป็นหัวปลาหม้อไฟที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยอร่อยที่สุดในโลก มิชลินต้องเข้ามิชลินต้องเข้าอันเนี้ย เนี่ยโอ้โห <laughs> คุณผู้ชมเห็นไหม สุดยอดเลย สุดยอดเลย แต่กล้องจานนี้ใช่ไหมลูกจะตักให้ จะได้ไม่ร้อนจนเกินไป เพราะตะกล้องอ่ะเขาไม่กินร้อนคุณผู้ชม แล้วมือหนึ่งอ่ะก็ถือ มือถือไง เขาก็จะไม่สะดวก แต่ว่า คนน่ะก็ชอบด่าแม่บอกอุ้ยทำไมมึงไม่ใช้ช้อนกลางโอ้ยอย่าดัดจริต เดี๋ยวกูก็ตายแล้ว มีอะไรก็กินกินเข้าไปเถอะ ตายแล้วมาเคาะโลงศพก็แดกไม่ได้ <laughs> มีคนมาทักเว้ย <laughs> เนี่ยคุณผู้ชม โอ้ยต้มยำกุ้งเขาอร่อยมาก สดน้ำอย่างเงี้ยอร่อยมาก ปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟ รางวัลมิชลินต้องเข้าอร่อยที่สุดในประเทศไทย เราจะหาร้านอร่อยๆแบบนี้หายากแล้วเดี๋ยวนี้ อร่อยมาก สุดยอด โอ้มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ไส้พุงไข่ พุงปลาไข่ปลาคุณผู้ชมสุดยอดเลย เนื้อหนัง ใน หัวปลาหม้อไฟต้องยกให้ที่เนี่ยอร่อยที่สุดอร่อยที่สุด เนี่ยจะให้คุณผู้ชมดูนี่ นี่อันนี้เป็นหนังนะ นี่ อันนี้เป็นพุงปลานี่เป็นไข่ปลานะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ไข่ปลา
เชิญนั่งเลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูเด้ ดูทีเนี่ย กินเป็นได้ป่ะตะกล้องเนี่ย <laughs> สุดยอด ชอบมาก นี่เดี๋ยวดูไข่ตุ๋นเนี่ยคุณผู้ชมดูไข่ตุ๋นเนี่ยโอ้โห ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นที่นี่สุดยอด เนี่ยคุณผู้ชมดูเจ้ โอ้โหสุดยอดเลย
สวัสดีค่ะคุณลีน่าจังสวยมากเลยเป็น
สวัสดีค่ะ
FC อยู่นะติดตามตลอด
โชคดีรวยรวยรวย
สวยมากเลย ขอบคุณค่ะ
ไข่ตุ๋นก็อร่อยมากเลยคุณผู้ชมเนี่ยไข่ตุ๋นทรงเครื่อง มันนุ่มละมุนอ่ะ อร่อยที่สุดในโลก สวัสดี หล่อขึ้นเยอะหล่อขึ้นเยอะ
วันนี้สุขอะไรไปงานมาเหรอครับ
ว่าจะไปถ่ายไอ้สืบสันดานที่เขาใหญ่แล้วไม่ทันเลยมานี่ดีกว่าเพราะว่าไปถึงนั่นนะมันมืดเดี๋ยวมันถ่ายไม่ทันไงเพราะมันมีกระแสติด
อ๋อ
Netflix ไง
อ๋อใช่ใช่อันดับสอง
ทำไมหล่อขึ้นน่ะ
ผอมลงครับ ผอมลง12 กิโล
ดูแล้วแบบอ่อนกว่าวัยเลย
ขอบคุณครับ
นี่ดูอ่อนกว่าวัยไป20 ปีเลยนะ
ขอบคุณครับ
มีคนทักหรือเปล่า
ทานอะไรเพิ่มไหมครับ
พอแล้วอร่อยที่สุดในโลกเนี่ยหัวปลาหม้อไฟคนนี้เป็นเจ้าของนะคุณผู้ชม รูปหล่อมากผู้บริหารขายมา30 ปีแล้วใช่ไหมลูก
40
40 ปีคุณผู้ชม ว้าอร่อย มีอะไรมาอีก
เต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ
อ๋อเต้าหู้ทรงเครื่องมาอีกวางนี้เขาจะได้ถ่าย
อันไหนคะค่ะ นี่เอาออกก่อนนะคะ
เธอไปก็พอ เต้าหู้ทรงเครื่องน้ำแดงค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาน่ะ น่ากินฝุดๆนี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม ที่นี่อร่อยที่สุดในโลกแล้วมิชลินต้องเข้าเนี่ยคุณผู้ชมดูเถอะเนี่ย น่ากินที่สุดเลยมีใส่ปูด้วยเนี่ย เห็นไหมคะปูก้อน อร่อยที่สุดในปัตตภี เต้าหู้ทรงเครื่องอร่อยมากคุณผู้ชม ให้5 ดาวเลยนี่เป็นเก้าหัวปลาหม้อไฟมากินเลยเนี่ย เขาเปิด4 โมงเย็นถึงทุ่มเที่ยงคืน ใช่ไหมลูก4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนใช่ไหมเปิดร้านเนี่ย อ๋อบ่าย 3 โมงคุณผู้ชมถึงเที่ยงคืน มาเลย อร่อย อร่อยมาก ชอบมากๆเลย คุณผู้ชมจะบอกให้เลยนะร้านอาหารที่เป็นแบบเนี้ยหากินยากแล้วในยุคนี้ เพราะมันหาพ่อครัวแม่ครัวทำแบบเนี้ยหาไม่ได้ไง หาไม่ได้ ส่วนมากก็จะไปกินบุฟเฟ่กันใช่ไหม กินบุฟเฟ่ทุกวันก็เบื่อไปหา เนี่ยมาตอนเนี้ย เมนูเขามีเยอะนะเขามีตั้งเกือบ100 เมนูนะคุณผู้ชม โอ้ยอร่อย อร่อยมากคุณผู้ชม อ๋อ อร่อยมาก โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา สุดยอดเลยค่ะนี่นะอันนั้นนะ เนี่ยหนังเผ็ดอะไรลูก ฮะ เนี่ยคุณผู้ชม นี่ไข่ปลาไข่ปลา ไข่ปลาคุณผู้ชม หัวปลาหม้อไฟต้องยกให้ร้านเนี่ยที่หนึ่ง ที่หนึ่งในโลกเลยจะบอกให้มิชลินต้องมาเข้าแล้ว อาหารของที่นี่อร่อยทุกอย่างคุณผู้ชม แล้วก็ราคาไม่แพง ราคาไม่แพงเนี่ยคนมากินน่ะเป็นครอบครัวเลย เปิดมา40 ปีแล้ว ปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟกรุงเทพนี่แหละถนนเนี่ย สะพานปิ่นเกล้าลงมาก็เจอเลย โอ้ยอร่อยมาก คือเป็นต้มยำที่แม่สะใจที่สุดเพราะอะไรมันเดือดฝุดๆไง ที่จะเป็นหม้อไฟแบบนี้นะคุณผู้ชมแล้วใส่ถ่านแบบนี้นะไม่มีคนทำเพราะมันทำลำบาก ทำลำบากมากไงส่วนมากก็จะใส่เอทิลเนาะและเอทิลเนี่ยมันเป็นสารเคมีที่เอาใส่แล้วเนี่ยเรากินแล้วอาจจะมีอันตรายต่อร่างกายนะเพราะขนาดเรานั่งอยู่เนี่ยมันเข้าตายังแสบตาเลยเอทิลแอลกอฮอล์ กุ้งเขาสด ตัวใหญ่ แล้วก็ เนี่ย มาเลย อาหารหลักร้อย อร่อยหลักล้าน มิชลินต้องเข้า คะแนนเต็ม10ให้10ให้5ดาว มิชลินต้องเข้าเลยแหละ เพราะอะไรเพราะเจ้านี้อ่ะ ถ้าเจ้าไหนที่แม่ไปกินซ้ำบ่อยๆแปลว่าอร่อยจริงๆ ดูกุ้งเขาเสร็จสดเด้ง อร่อยมาก เด้งมากกุ้งเขาอะ ตัวใหญ่ เนี่ย นะหัวกุ้งหัวกุ้ง โอ้ กินจนน้ำตาออก อะไรจนน้ำตาไหลเลยคุณผู้ชม อร่อยมาก อร่อยจนน้ำตาไหล น้ำตาไหลเลยอ่ะอร่อยมาก สุดยอด สุดยอดเลยคุณผู้ชม พอแล้วลูกมา ปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟเปิดบ่าย 3ถึงเที่ยงคืนมาเลยเนี่ยสะพานพระปิ่นเกล้าตรงนี้เลยมีที่จอดรถ สลิมนิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายเราขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60ซอง60แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขาย 5,500 ส่งฟรีชงได้100 200แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้140ซอง140แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300ซอง300แก้วนะคะ รับประทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารแล้วก็ช่วยในการ ละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ บำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวค่ะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60ซอง60แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100 200แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้140ซอง140แก้ว30ห่อนะคะ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300ซอง300แก้วค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมดิ้งเฟปปูชิโน่โปรวันแม่โปรวันแม่โปรวันแม่ค่ะ12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,200 ส่งฟรีชงได้120 220แก้วคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะอันนี้สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพลัดหัวเชื้อค่ะ12กล่อง 6,000 ไม่ขายชงได้120 220แก้วขายแค่ 1,200 ส่งฟรีนะคะขายแค่ 1,200 ส่งฟรีโปรวันแม่โปรวันแม่อันนี้สลิมลิงไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะ กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วนะคะ12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,200 ส่งฟรีโปรวันแม่โปรวันแม่โปรวันแม่ค่ะ12กล่องชงได้120 220แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพลัดหัวเชื้อค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่าค่ะ12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีส่งได้120 220แก้วนะคะโปรวันแม่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ หนูเก็บตังค์แล้วกลับบ้านลูก